สวัสดีครับผมสวัสดีครับนะครับผมอ่ะแล้ววันนี้คุณผู้ชมก็อยู่ในรายการ NIX Vape นะครับเป็นรายการที่รีวิวเกี่ยวกับน้ำยาบุหรี่ไฟฟ้านะครับผมอ่าโอเคนะครับอ่ะแล้ววันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวน้ำยานี่นะครับเป็นน้ำยาแบรนด์แบรนด์หนึ่งนะครับซึ่งแบรนด์นี้ก็ค่อนข้างดังอยู่พอตัวนะครับอ่ะนี่ครับเป็นค่ายอ่านี่ครับห้าสิบพันนั่นเองนะครับวันนี้ผมจะมารีวิวน้ำยาลูกอมนะครับลูกอมผลไม้รวมนะครับนะอ่าลูกอมรวมเนาะหลายๆรสเลยนะครับผมอ่ะโอเค Skittles ใช่ไหม Skittles Candy อ่าใช่ปะน่าจะใช่นะครับผมอ่ะไปเรามาดูที่ดีไซน์ขวดก่อนนะครับผมอ่ะไปกันเลยโอเคครับผมมาดีไซน์ขวดนะครับอ่าก็จะดูเรียบๆง่ายๆนิดนึงนะครับอ่ามีขีดตรงนี้นะฮะอ่ะก็จะดูเรียบง่ายนิดนึงเนาะมีสีหลายๆสีนะโอ้โหหลากสีเลยทีเดียวนะฮะพลิกมาดูข้างหลังนะครับพลิกมาดูตรงนี้อีกหน่อยนึงนะฮะอ่าก็จะเห็นนี่นะครับก็จะเห็นอ่า วี จี วี จี นะครับนะ พี จี วี จี ก็จะอยู่ที่หกสิบ สี่สิบนะครับผมเป็นขวดหกสิบ มิลลิลิตร นะครับผมอ่า NIX หกเนาะตัวนี้เป็น NIX หกนะครับผมอ่ามีสแกนด้วยของแท้ของปลอมนะครับนะอ่าและทีนี้นะครับพลิกมาอีกนิดนึงก็จะเจอกับอ่าคำเตือนนะครับผมคำเตือนนะฮะคำเตือนของเขาเนาะอ่าโอเคแล้วอ่าตรงนี้ก็จะเป็นนี่ ดับเบิลยู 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 นี่ห้าสิบพันนะครับเป็น ดับเบิลยู ดับเบิลยู ห้าสิบพันเป็นอ่าเว็บไซต์ของเขานะอ่าโอเคไปเดี๋ยวเราลองไปอ่ารับกลิ่นรับรสชาติของเจ้าน้ำยาตัวนี้กันนะครับผมอ่าไปกันเลยนะครับผมไปนี่นะครับอ่าเปิดขวดออกมาแล้วหยดใส่มือเนาะใส่นิ้วนิดนึงนิดนึงนิดเดียวพออ่านี่เสร็จแล้วนะครับสังเกตสีของน้ำยานะครับก็จะเป็นสีอ่านี่ถ้าดูจากขวดก็จะเป็นเหลืองๆนะครับผมถ้าบีบออกมาแล้วก็จะใสๆนิดนึงนะอ่าน้ำยาเนี่ยหนืดไหมถามว่าหนืดไหมพอตัวนะครับหนืดอยู่นะหนืดอยู่หนืดอยู่นะครับผมหนืดพอตัวนะครับผมไปไปด้วยความรวดเร็วเนาะดมกลิ่นเลยไปอืมกลิ่นหอมนะครับผมกลิ่นหอมอืมหอมหอมหอมอันนี้หอมจริงหอมจริงนะครับมาหอมแบบลูกอมอ่ะเออลูกอมอ่ะนะ <laughs> ลูกอมหอมหอมเลยอ่ะคุณผู้ชมไปชิมเลยไปจัดไป หวานฉ่ำอ่ะ หวานฉ่ำอ่ะนะครับคุณผู้ชม ตัวนี้ ค่อนข้างที่จะหวาน ฮะ นะครับผม หวานอยู่นะหวานอยู่หวานอยู่ นิดหนึ่งนิดหนึ่ง เนี่ยหวานเลยหวานเลย หวานเลยอ่ะ ไม่บาดคอ ไม่บาดคอไม่บาดคอ น้ำยาตัวเนี้ยคุณผู้ชมครับ ผมว่า ผมเริ่มสูบแล้วเว้ย ทีเด็ดเนี่ยอยู่ที่ กิน <laughs> อ่ะทีเด็ดเนี่ยอยู่ที่กินนะครับคุณผู้ชมมาโอเค ทีเด็ดเนี่ยนะครับอยู่ที่กิน อ่ะจะเป็นยังไงเนี่ย เราไปลองสูบกันเลย จัดไป โอเคครับอ่ามาตรงนี้แล้วนะครับก็จะ เครื่องที่ผมใช้นะครับก็จะเป็นเครื่อง แดก Max นะครับเป็นตัวเก่าตัวเดิมนะไม่ยอมเปลี่ยนเครื่องสักทีไม่รู้เป็นอะไรนะ <laughs> แดก Max นะครับผมอ่าโอเค นะตัวเก่าตัวแก่ตัวเดิมของผมนะฮะโอเคใส่คู่กับอะตอมคอยเดี่ยวนะครับ วี เอ็กซ์ วี นะฮะอ่า โอเคใส่ไป ขอเติมน้ำยาก่อนเนาะ โอ้ยหลุดมาทั้งหัวเลย โอเค มา เขย่าก่อนเขย่าก่อน โอเคโอเคขอ burn ก่อนขอ burn ก่อน โอเคน่าจะได้ละมา อ่าประมาณนี้นะครับเอาเลย รสชาติเนี่ย มัน เอ่อ มันรวมๆกันนะคุณผู้ชม มันรวมๆกันนะ <laughs> รสชาติอะ ความรู้สึกผม มันเอ่อไม่มีอะไรโดดนะครับไม่มีอะไรโดดมากมีแค่แบบ เนี่ยคุณผู้ชม ออกหวานๆนิดนึงหวานๆออกนิดนึงนะครับ แล้วก็ ที่เหลือเป็นอะไรก็ไม่รู้ <laughs> นะครับผมอ่าซึ่งอ่า ใครที่อ่า ฉลาดฉลาดหรือว่าใครที่แบบอยากงงอยากงงอยากอะไรแบบคนที่ฉลาดฉลาดนะนะแบบใครอยากงงอยากอะไรก็ซื้อตัวนี้ไปลองได้นะครับผมอ่าอยากงงคนที่อยากงงอ่ะนะอ่าคนที่ไม่อยากงงก็ไม่เป็นไรนะครับผมนะดูผมรีวิวพอนะครับผม <laughs> ไป สำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับผมอ่าสำหรับคุณผู้ชมท่านใดชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และแชร์ให้เพื่อนๆคุณดูด้วยนะครับผมอ่ะเอาเฮ้ย สำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย